สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล test ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ จาก สำนักงานนะครับ ยุทธศาสตร์นะครับผมนะครับก็ ผมนะครับนายวรชัยคชาธานนะครับผมตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการท่องเที่ยวนะครับ ก็ มากับหัวหน้าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอยู่ด้านนอกแล้วแต่ด้านนี้ก็มีอยู่นะครับก็กราบยินดีต้อนรับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความยินดีและเต็มใจนะครับในการที่เราเป็นเจ้าของสถานที่แห่งหนึ่งหรือเป็นเจ้าวาดแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก่อนอื่นเราขอ พูดในเรื่อง สาธารณูปโภคต่างๆนะครับภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และบทบาทหน้าที่ของอบจ.เป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือการ เรียกว่าบริการสาธารณะ นะครับซึ่งเราจะดูแลจะมีสจ.นะครับแต่ละเขตนะครับทั้ง15อำเภอนะครับซึ่งดูแลอยู่นะครับและเราจะไปดูแลสาธารณูปโภคที่ปัจจุบันนี้ที่ท่านนายกสมศักดิ์จันทพิงค์กำลังทำอยู่คือ1ขุดลอกคูคลองนะครับตามแต่ละอำเภอซึ่งมีทั้งหมด15อำเภอนะครับท่านออกพื้นที่ท่านโอ้ทุกอย่างเลยนะครับ2ผิวถนนนะครับในเขตอำเภอเหมือนกันแต่ละอำเภอนะครับแต่ละอำเภอผืนผิวถนนต่างๆนะครับ ก็ปรับปรุงแก้ไขต่างๆก็โดยใช้งบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของนครสวรรค์เรานะครับ แล้วก็ในส่วนที่3ส่วนหนึ่งการเจาะบริการสาธารณะอีกส่วนหนึ่งคือ น้ำอุปโภคบริโภคเจาะบ่อบาดาล ซึ่งคาดว่าตอนนี้โหเยอะมากนะครับท่าน นายกออกทุกวันออกพื้นที่ทุกวันนะครับตามตำบลให้ทางเจ้าหน้าที่ของฝ่ายป้องกันสาธารณภัยนะครับหน่วยจุด เจาะขุดบาดาลซึ่งเรามีเครื่องมาเจาะขุดบาดาลอยู่นะครับตอนนี้ประมาณหลายร้อยเนาะหลายร้อยแห่งแล้วนะครับ ซึ่งควบคุม นะครับควบคุมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ตามอำเภอต่างๆนะครับ ตามภารกิจและอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา นะครับ เนาะก็ พูดคร่าวๆนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับโดยรวมก่อนแล้วก็บทบาทภารกิจต่างๆนะครับใน ฝ่ายบึงบรเพชรนะครับซึ่งมีหัวหน้าฝ่ายคือผมแล้วก็มีผอ.ผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆซึ่ง อยู่ที่นี่นะครับมีอควาเรียมมีโรงแรม มีบ่อจระเข้ซึ่งในส่วนต่างๆและจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าลู่วิ่งลู่จักรยานรอบบึง ในไวๆนี้นะครับก็ มีโอกาส ในครั้งหน้าหรือครั้งต่อไปก็เรียนเชิญ ดูความเปลี่ยนแปลง ซึ่งเพิ่งหมดไปเสียดายจังเลย บึงบรเพชร Festival นะครับ เข้าไปดูได้นะครับใน Facebook ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ และช่วงต่อไปให้คุยกับน้องชนะการนะครับ ได้เลยนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชนะการแดงพรมนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ทางท่านหัวหน้าฝ่ายวรชัยคชาธานะครับ ได้กล่าวไปคร่าวๆแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภารกิจของอบจนะครับ ที่ได้มีการปรับโครงสร้างพื้นฐานของประชาชนนะครับ โดยวิสัยทัศน์ของอบจภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทเพ็งนะครับ เราได้มีแนวคิดว่าเราจะปรับตั้งแต่รากฐานนะครับ สู่ยอดไม้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีพื้นฐานที่แข็งแรงก่อน ท่านจึงได้เริ่มดำเนินการนะครับ เรื่องของสาธารณูปโภคเป็นอันดับแรกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อบาดาลนะครับ การขุดลอกคลอง หรือการปรับพื้นผิวถนนนะครับ ท่านเชื่อว่าหากคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ ดีขึ้นมาตั้งแต่รากหญ้าครับ สิ่งอื่นๆก็จะดีตามขึ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เศรษฐกิจของจังหวัดนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดเองก็เช่นกันนะครับ โดยอบจนะครับ เรามีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาทั้งหมด 3 ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกคือด้านการศึกษานะครับ เราได้มีการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนมากกว่า 5,000 ทุนการศึกษานะครับ โดยมีโปรเจกต์ที่ว่า 1 คน 1 ความสามารถนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาความสามารถ และสามารถเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีความสามารถ และได้กลับมาช่วยจังหวัดของเราในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นครับ ได้มีการเรื่องที่2นะครับจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจครับ ก็คือจะมีการส่งเสริมนะครับ มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายใหญ่นะครับของจังหวัดนครสวรรค์ได้มีพื้นที่ในการค้าขายยกตัวอย่างเช่น โครงการบึงบรเพชร Contest Festival 2024 นะครับที่เพิ่งจัดไปนะครับ 5 วัน 5 คืน ก็จะมีทั้งศิลปินต่างๆนะครับ มีบอลลูนลมร้อนนะครับที่เป็นเทรนด์ฮิตในช่วงนี้ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นจากพิจิตรนะครับจากอุทัยจังหวัดรอบๆนะครับหลั่งไหลเข้ามาในนครสวรรค์ทำให้การค้าเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมาก และท่านนายกนะครับไม่เก็บค่าเช่าที่ของพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายเลยกว่า 900 ล้านค้านะครับ เราจะเก็บแค่ค่าไฟและน้ำวันละ 100 บาททำให้เงินทั้งหมดเนี่ยกลับคืนสู่ประชาชนครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของ ที่อบจเราทำโดยภาพรวมนะครับ ส่วนของผมดูแลในส่วนของการท่องเที่ยวเชิงสีเขียวนะครับ ภายในบึงบรเพชรโดยเราได้นำหลักคิดนะครับเป็นเรามี Big Idea นะครับ ชื่อว่า Go Green Vacation ครับ Go Green Vacation เราได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2562 นะครับ โดย โปรเจกต์แรกของเราคืออย่างแรกคือเราจะเป็นบึงบรเพชร No Foam ครับ คือเราไม่ให้นำโฟมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านค้านะครับ ต่างๆในนี้นะครับ เราจะไม่อนุญาตให้ใช้โฟมนะครับ เนื่องจากโฟมเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับเราเริ่มจะทำเป็นบึงบรเพชร Zero Carbon ครับ โดยเริ่มการนำรถไฟฟ้า EV Car นะครับเข้ามาให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมครับทำให้ลดเรื่องของมลภาวะทางด้านฝุ่นและควันไปได้ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ในส่วนที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ครับ จริงๆแล้วครับก่อนที่เราจะเริ่มทำการปรับภูมิทัศน์นะครับ จะมีเรื่องของขยะที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ จากนักท่องเที่ยวที่ทิ้งตามจุดต่างๆ แต่พอเราได้เริ่มทำการปรับภูมิทัศน์ครับทำให้เราได้องค์ความรู้อย่างหนึ่งนะครับ จากการปรับภูมิทัศน์ว่าถ้าหากพื้นที่สวยงาม ขยะมันจะลดลงครับ เพราะว่าเมื่อเราได้ปูหญ้าบริเวณต่างๆครับ จากที่เคยมีขยะกองสุมกันนะครับ กลายเป็นว่าบริเวณที่เราปูหญ้าเอาไว้ ไม่มีขยะเลยนะครับทำให้เราได้แนวคิดเนี้ยก็เลยทำการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ จนทั่วทั้งบึงบรเพชรทำให้ขยะลดลงมากกว่า 80% ครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของส่วนของโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เราได้จัดทำกันมานะครับ ในช่วงของปีที่แล้ว เราได้จัดทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกลุ่มเป้าหมายทุกๆ กลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่นะครับ ผมสามารถ เข้ามานะครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีจากโครงการต่างๆ ของเราไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อปีที่แล้วเรามีโครงการเย็นดูดาวเช้าดูนกนะครับ จะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวกลุ่มแคมปิ้งเป็นจำนวนมากนะครับ เรามีโครงการฟุตบอลอบจครับนะครับ ฟุตบอลอบจ7คนก็คือจะให้น้องๆ เยาวชนนะครับ มาเตะฟุตบอลกันภายในแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรก็จะช่วยดึงนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นนักฟุตบอลเยาวชนนะครับ หรือว่าโค้ชฟุตบอลเนี่ยเข้ามาได้นะครับ เรามีการจัดโครงการไม้ดอกไม้ประดับบึงบรเพชรเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นสายธรรมชาตินะครับ ที่ชื่นชอบในดอกไม้จากจังหวัดรอบๆของเรานะครับหลั่งไหลเข้ามาทำให้เศรษฐกิจภายในบึงบรเพชรของเราคึกคักกันอย่างมากขึ้นครับ และสุดท้ายก็คือโครงการบึงบรเพชร Contest Festival ที่เพิ่งผ่านมานะครับ เรามีการจัดประกวด 5 วัน 5 คืนนะครับ มีการประกวดวงดนตรี มีการประกวด cover dance นะครับ มีการประกวดลูกทุ่งทั้งเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ และมีการประกวด Miss Queen เพศสภาพครับ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ให้สาวประเภท2นะครับ หรือเพศทางเลือกได้มีพื้นที่ในการแสดงออกมากขึ้นครับ นี่ก็จะเป็นผลงานคร่าวๆนะครับของอบจนครสวรรค์3 ปีที่ผ่านมาครับ ท่านใดมีคำถามสงสัยไหมครับ
มีครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติทัศน์ ถาวรนันท์ครับ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนจากกองยุทธศาสตร์สาธารณูปโภคพื้นฐานสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลครับ ผมก็ รบกวน เรียนสอบถามนะครับคำถามแรกเลยนะครับ ก็คือถามรบกวนสอบถามว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์มีบทบาท อย่างไรในการสนับสนุน และขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการลุ่มน้ำ ที่ เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่จังหวัดก็คือลุ่มน้ำปิงน่านเจ้าพระยาและก็สแกกรัง ในส่วนของโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการน้ำ อุทกภัยและภัยแล้งครับ แล้วก็คำถามที่ส่วนคำถามที่สองนะครับก็คือในเรื่องของพื้นที่บึงบอระเพ็ดนะครับ เนื่องจากพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ว่ามันเป็น Ramsar Site อะครับ ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในระดับโลกอะครับ จริงๆอยากสอบถามว่าในส่วนของอบจเนี่ยครับ ได้มีกรอบแนวคิดและก็การดำเนินงานในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่ ส่วนนี้อย่างไรแล้วก็มีกฎภาคีได้ร่วมกับในส่วนของกรมอุทยานเนื่องจากส่วนหนึ่งมันมีของกรมอุทยานไปบริหารจัดการพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมันจะมีพื้นที่ชุ่มน้ำ หลักๆตอนนี้ก็จะมีที่บางขุนเทียนกับตรงลำบึงกุ่มครับ จริงๆอยากสอบถามว่าแนวทางเนี่ยในการบริหาร ในการ ขับเคลื่อนบริหารจัดการในส่วนที่ของอบจเนี่ยครับ ได้ดำเนินการอย่างไรครับ
สำหรับคำถามแรกนะครับในเรื่องของพื้นที่ลุ่มน้ำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำปิงหรือแม่น้ำสแกกังนะครับเราได้มีการทำงานร่วมกับอบทต่างๆนะครับทุกๆอบตเลยนะครับก็คือเราจะมีการ บางส่วนนะครับตรงไหนที่เป็นพื้นที่สีแดงที่มีน้ำท่วมบ่อยนะครับเราจะมีการสร้างคันดินกั้นน้ำให้นะครับหรือบางส่วนส่วนไหนนะครับในเรื่องของภัยแล้งนะครับถ้าหากเราไม่สามารถผันน้ำไปได้จริงๆเราจะมีรถบริการน้ำนะครับฟรีไปให้ประชาชนใช้ครับซึ่งได้มีการส่งมอบน้ำกว่า 2,800 ล้านลิตรครับผมในปีช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากนครสวรรค์นะครับอย่างที่ทราบกันคือเป็นบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำก็จริงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ครับแน่นอนว่าไม่สามารถเข้าถึงแม่น้ำกันได้ทุกพื้นที่ทำให้เราจะต้องมีในเรื่องของโครงการขุดคลองนะครับเพื่อส่งน้ำลำเลียงไปยังประชาชนนะครับหรือถ้าไม่สามารถขุดคลองได้จริงๆก็จะเป็นรถส่งน้ำหรือไปขุดบ่อบาดาลให้กับประชาชนครับ ในส่วนของคำถามที่2นะครับก็คือในเรื่องของพื้นที่ที่เราบริหารจัดการอยู่ในบึงบรเพชรนครสวรรค์นะครับต้องขอนำเรียนก่อนว่า ภารกิจหลักๆของเราที่ดูแลบึงบรเพชรนะครับ จะอยู่บนบกก็คือที่ทุกท่านกันอยู่กันถึงตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรนครสวรรค์ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของอบจนครสวรรค์โดยตรงครับ เพราะว่าบึงบรเพชรเนี่ยครอบคลุมถึง 3 อำเภอด้วยกันนะครับอำเภอเมืองอำเภอชุมแสง และอำเภอตาคีครับทำให้เราต้องทำงานประสานร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่เราจะทำงานประสานด้วยเป็นหลักคือ 1 อุทยานนกน้ำครับและ 2 กรมประมงครับ อุทยานนกน้ำนะครับจะเป็นที่ทุกท่านได้ขับ
ไปแล้วค่ะ
ครับผมที่ทุกท่านได้ขับรถไปนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของอุทยานนกน้ำนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ตรงส่วนนั้นนะครับจะมีทะเลบัวแดงนะครับที่ค่อนข้างสวยงาม แต่ว่า จุดอ่อนก็คือเขาค่อนข้างขาดการ present และอยู่ห่างไกลคนนะครับ ใช่ครับจะค่อนข้างเข้าถึงยากอบจเราครับก็จะเข้ามาช่วยเหลือในส่วนนี้ มีการนำ present นะครับเรื่องของการ tourism นะครับก็คือ นำเสนอว่าเรามีดีอะไรบ้างในบึงบรเพชรนะครับผมก็คือจะโปรโมทเป็นทะเลบัวแดงที่จะบานช่วงปลายเดือนธันวาจนถึงมกราครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่เราทำงานประสานร่วมกับทางอุทยานนกน้ำนะครับ ในส่วนของ กรมประมงน้ำจืดนะครับ ก็คือจะอยู่บริเวณติดๆกันเลยนะครับ จะดูแลพื้นที่ในน้ำทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเขตห้ามล่านะครับ หรือในส่วนของพื้นที่อุทยานนะครับ กรมประมงจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบเรื่องทุกอย่างที่อยู่ในน้ำทั้งหมดครับผม มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ได้ครับ ให้
เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับเชิญครับ
มีการจัดเทศกาลทั้ง 12 เดือนที่ในส่วนที่อบจรับผิดชอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ตรงบึงบรเพชรหรือแหล่งท่องเที่ยวอื่นที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยมีการจัดเทศกาลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวครบทั้ง 12 เดือนไหม นะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมการตลาดอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ ส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ที่อบจรับผิดชอบเนี่ย ลักษณะของการส่งเสริมการตลาดของเที่ยวที่ทำเนี่ยและประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างครับ แล้วก็ได้มีการบริการระหว่างหน่วยงานต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่ที่อบจรับผิดชอบเนี่ยได้บูรณาการไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะฮะหรือว่าชุมชน เพื่อที่จะนำสินค้าของดีที่มีอยู่เนี่ย
ครับผม เดี๋ยวขอให้อนุญาตให้ตอบเลยแล้วกันนะครับ
มา
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีต้องไปดูจระเข้ต่อเชิญเชิญน้องการครับ
โอเคครับ ผมจะขอตอบ
จระเข้
สรุปคร่าวๆนะครับ แต่ว่าตรงประเด็นแน่นอนนะครับ ในส่วนของชุมชนต่างๆนะครับ ที่ได้ถามเข้ามาแน่นอนครับ เรามีการเข้าไปให้ความรู้นะครับ กับประชาชนเพื่อที่จะสร้างอาชีพขึ้นมายกตัวอย่างเช่น ชาวบ้านนะครับที่อยู่บริเวณรอบบึงบรเพชรเขาจะทำนาบัวเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งนาบัวเขาก็จะขายกันแค่เม็ดบัว หรือดอกบัวเท่านั้นนะครับ เราได้มีการนำองค์ความรู้นะครับ เข้าไปสอนประชาชนณชุมชนต่างๆนะครับ ในการแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่ารับประทานน่าซื้อน่าขายมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำรากบัวนะครับ ที่เพิ่งจะเป็นเทรนด์ฮิตช่วงนี้นะครับ หรือจะเป็น ดอกน้ำหอมนะครับ จากเกสรบัวแดงนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนกลิ่นได้ตามแต่ละคนครับ แต่ละคนที่ทาเข้าไปจะกลิ่นไม่เหมือนกันประมาณนี้ครับ ในส่วนของการพัฒนาชุมชนต่างๆนะครับ เรื่องของโรงเรียนนะครับ เราได้มีการเข้าไปช่วยพัฒนาเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ทุนการศึกษานะครับ ช่วยสร้างห้องน้ำช่วยบูรณะตึกนะครับ หรือเป็นเรื่องของชุมชนนะครับ ก็คือจะมีเรื่องปัญหาของปัญหาคนชราครับไม่มีผู้ดูแลนะครับ หรือผู้ป่วยติดเตียง เราจะมีการเข้าไปนะครับ เพื่อก่อสร้างที่อยู่นะครับ ให้ดีมากขึ้นครับในแต่ละชุมชนที่มีปัญหาครับ โดยเราได้มีการก่อสร้างที่อยู่ให้กับผู้ที่ไร้บ้านนะครับ มากกว่า 1,280 หลังในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาครับ ยังไงวันนี้คำถามขอหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากเราต้องไปชมการแสดงต่อ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังมากนะครับ
ครับผมก็ขออนุญาต
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปชมก่อนส่วนที่พี่อีกอันหนึ่งว่า ขอพูด2 นาทีเรื่องปฏิทินซึ่งทางผู้ว่าราชการนะครับ ทำหนังสือมาให้เราแจ้งไปส่วนกลางว่าเขาจะทำปฏิทินการท่องเที่ยว ว่าของอบจมีอะไรบ้างแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอแต่ละองค์กรของท้องถิ่น ซึ่งเขาจะทำเป็นปฏิทินกลางเลยนะครับ แล้วเขาจะลงเพจทางทททบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวกล่าวโดยสรุปเนาะถ้าคุยยาวไม่จบ
ครับผม
นะครับ เพราะว่ารอบบึงเยอะนะครับ อย่างที่น้องการบอกรากบัวเคยกินรากบัวไหมรากบัวด้วยอะไรด้วยเยอะแยะหมดเลยนะครับ เพราะว่าสามารถนำมาแปรรูปเป็นเหมือนโอท็อปได้นะครับ อย่างน้ำตาลสดอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่ทันดูกิจกรรมต่อนะ เดี๋ยวไปดูบ่อจระเข้แสดงโชว์นะครับรีบเลยครับ
ครับผม